สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูปัทมา อ่วมอุไรนะคะ เด็กๆสามารถเรียกคุณครูปัดได้นะคะ คุณครูจะเป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นป .3/1 ถึงป .3/6 ทุกห้องจะได้เรียนกับคุณครูทุกคนเลยนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนออนไลน์ทุกคนเลยนะคะ มีอะไรก็ถามคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ คะเราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งเทอม1และเทอม2 ขอให้เด็กๆรักษาหนังสือเล่มนี้ให้ดีอย่าให้ขาดก่อนนะคะ ทีนี้เราเริ่มต้นที่ หน้า2ค่ะ เด็กๆเปิดได้เลย ก่อนอื่นเราจะต้องไปเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์น่ารู้ในเรื่องนี้กันนะคะ ก็จะมีคำว่า relationship คือความสัมพันธ์ค่ะ ต่อไปคือคำว่า define คือคำนิยามนั่นเองนะคะ คำที่ 3 controlling แปลว่าการควบคุมค่ะ และคำสุดท้ายเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะคำที่ 4 คือ modeling สร้างแบบจำลองนั่นเองค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะ คุณครูออกเสียงคำศัพท์น่ารู้ให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องออกเสียงเองค่ะ เริ่มตั้งแต่คำแรก ออกเสียงเลย คำที่สองออกเสียงเลยค่ะ คำที่สาม คำที่สี่ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูปัดบอกคร่าวๆก่อนนะคะว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะประกอบด้วย 3 หัวข้อที่เราจะเรียนคือ 1. วิธีการทางวิทยาศาสตร์ 2. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ 3. จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้จะเรียนแค่เรื่องแรกนะคะ ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆคะมาเรื่องแรกกันเลยนะคะ เป็นเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์จะเป็นวิธีการหรือขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์จะใช้ในการค้นหาคำตอบของสิ่งที่สงสัยทางวิทยาศาสตร์ มี 5 ขั้นตอนนะคะ ซึ่ง 5 ขั้นตอนนี้เด็กๆจำเป็นที่จะต้องจำทั้ง 5 ขั้นตอนให้ได้นะคะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือระบุปัญหา ขั้นตอนที่ 2 ตั้งสมมุติฐาน ขั้นตอนที่ 3 รวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 วิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนที่ 5 สรุปผลค่ะ เด็กๆจำเป็นต้องจำทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ให้ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอที่ให้เด็กๆได้ชมจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เด็กๆคะ เมื่อสักครู่คุณครูได้พูดถึงวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอน ทีนี้เด็กๆจำได้กันหรือเปล่า เราลองมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นที่ 1 คืออะไรคะ ตอบเลยค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ คืออะไร ขั้นที่ 3 ค่ะ ตอบไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เอ๊ะ ขั้นตอนที่ 5 คืออะไรนะ จำกันได้ไหมคะ เฉลยค่ะ โอเค ให้เด็กๆจำให้ได้นะคะ 1. ระบุปัญหา 2. ตั้งสมมุติฐาน 3. รวบรวมข้อมูล 4. วิเคราะห์ข้อมูล และ 5. สรุปผลนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นขั้นตอนเรียงไปตั้งแต่ 1 2 3 4 และ 5 ไม่สลับขั้นตอนกันนะคะ จบแล้วนะคะในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ในคลิปนี้เด็กๆต้องจำให้ได้แค่ว่า 5 ขั้นตอนมีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็น EP 2 เด็กๆจะต้องไปดูว่าในแต่ละขั้นตอนหมายถึงอะไร แล้วเจอกันค่ะใน EP 2 ขอบคุณค่ะที่ตั้งใจเรียนค่ะ